เปิดบ้าน มุกวรนิษฐ์ รักใหม่คบไม่ถึง 2 ปี เลิกกลางเมืองหนาว มุกวรนิษฐ์ เปิดใจผ่านทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel กับชื่อ EP ว่าไปค่ะ EP ที่ 11 ฉลองความโสดของมุกที่ฝรั่งเศส ในขณะที่เจ้าตัวแพ็คกระเป๋าบินไปเที่ยวพักผ่อนกับสามสาวเพื่อนซี้ อย่างก้อยอรัชพร นัตตี้ นันทนัท และดรีมอภิชยา โดยนิกกี้ณฉัตรแฟนหนุ่มของก้อยร่วมทริปไปด้วย ว่าเจ้าตัวโสดแล้ว จีบได้ทริปนี้เหงามาก เพราะทุกคนมีคู่หมด แต่ตนไม่มี ถือเป็นประกาศชัดว่าได้เลิกรากับนักแสดงสายวายอย่างหนุ่มแม็กณัฐวุฒิที่เพิ่งคบหาดูใจกันได้ปีกว่าๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังทิ้งท้ายถึงอดีตคนรักว่าขอให้โชคดี ซึ่งหนุ่มแม็กได้ออกมาเปิดใจน้ำตาซึมถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ตนกับมุกได้ลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง ยอมรับว่ามีเรื่องในของความคิดที่ไม่เข้าใจกันสะสม ลั่นตัดสินใจดีแล้ว และเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นการจับเข่าคุยกันของทั้งสองฝ่าย เคารพการตัดสินใจของกันและกัน ยอมรับว่า hurt แต่ในโซเชียล เพราะก็ต้องใช้ชีวิตต้องทำงาน ยังต้องติดต่อและคุยกันได้ มั่นใจที่ผ่านมาจริงใจและตั้งใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไปต่อไม่ได้ก็ไม่อยากปิดโอกาส